ถ้าเกิดนึกถึงห้องแบบเล็กๆแบบที่พี่เก่งว่ามีนึกถึงเรื่องหนึ่งเลยอะ
เออ
อยู่ตรง ตอนนั้นจบม.6 ใช่ป่ะ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสั้นๆเลยจบม .6 แล้วก็ไปทำงานอยู่ที่ร้านวิดีโออ่ะ
อืม อ่าอ่าอ่าร้านวิดีโออ่า
อ่า ฝั่งตรงข้ามมันจะเป็น ซอยวัดไต
อ๋อกิโลสี่
อ่า
แต่ตอนเนี้ยไม่มีแล้ว
เหรอ
ตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะร้านวิดีโออันเนี้ยมันจบไปแล้ว <laughs> เพราะมันหมดยุคไปแล้ว
อ๋อใช่ใช่ไม่มีแล้ว ไปเป็นอย่างอื่นไปแล้ว
อ่ามันหมดยุคไปแล้วใช่
แล้วก็ เดิน ที่จำความได้คือตอนนั้นน่ะ ร้านวิดีโอมันต้องแบ่งเป็นกะ แล้ววันนั้นน่ะคือจะมี
อืม
meeting กัน
อืม
เราอ่ะดันเลิกก่อน
อืม
เออ แล้วพี่ก็เลยให้กุญแจมาว่าเอ้ยเดี๋ยวไปที่ห้องพี่นะแล้วไปรอ
อืม อืม อืม
เสร็จ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มอะร้านปิดแล้วเดี๋ยวจะตามไป
อ๋อให้เราไปก่อนเลยไปรอก่อน
ด้วยความที่แบบเออได้พี่โน่นนั่นนี่ไปปั๊บ
อืม
ความรู้สึกของเราตอนนั้นน่ะคือเดินเข้าไปในซอยวัดไตนิดเดียวเป็นตึก เป็นคอนโดสูงๆเป็นห้องเช่าอ่ะ จำไม่จำเลือนลางมากว่าไม่รู้ว่าชั้นไหน เสร็จแล้วก็คือมันเป็นอย่างนี้เว้ยห้องห้องใหญ่ๆใช่ป่ะ
อืม อ่า
เดินประตูไปปั๊บแล้วมันจะเป็นห้องโล่งๆมันจะไม่แบ่งเป็นห้องเป็นห้องโล่งๆข้างหลังเป็นห้องน้ำ
อืม
เป็นชานข้างนอกแล้วก็จะมีแบบ
อืม
ที่นั่งเตียงนู่นนั่นนี่อะเออ
อืม
เราก็เดินไปตรงกลาง ก็เหมือนกับทีวีอยู่ตรงกลางอ่ะ
อืม
เออติดผนังอยู่ข้างหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยเออล้างเท้าล้างมือนู่นนั่นนี่ก็เปิดทีวีรอ ดูไปดูมาในขณะที่ดูอ่ะ เปิดไฟสว่างเลยนะ
อืม
มันมีเงา
อืม
มีเงาแบบ เดินทะลุจากอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ตัดผ่านหน้าแล้วก็ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
เออ ช็อตมีอยู่แค่นั้นแต่ ช็อกว่าอืม
มันเงาอะไร ที่เดินผ่านไป
เออ แต่เงามันเหมือนคนคือเดินผ่านเลยอ่ะปึ๊บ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 ฟึบไปเลย
อ๋อก็ประมาณเหมือนว่า
อืม
มีคน
แล้วนั่นเดี๋ยวแล้วมันแบบผ่านหน้าไปเลยใช่ไหม
มีคนเดินผ่านหน้าเราแต่เราไม่เห็นแต่มันเห็นเงาที่มันปุ๊บผ่านไปอย่างเงี้ยเหรอ
เออกำแพงกำแพง
เออเออเออเข้าใจเออ
เดินฟึบตัดฟึบไปเลยแบบ
อืม
เฮ้ย อยู่คนเดียว
คืออะไรเออ
เออ
เอออันนี้ขนลุกขนลุกเออ
คือมันงงตรงนั้นแหละแบบ มันคืออะไรวะอะไรเงี้ยแบบ
เออ
ก็เลยงงแต่แบบว่าเออ จนพี่มา ก็ยังไม่ค่อยได้เล่าอะไรให้ฟังเพราะเราอยู่ตรงนั้นไง เช้ามาถึงจะเล่าให้เขาฟังแต่เขาก็ สมัยก่อนมันไม่ต้องมาถามประวัติว่าอะไรไง
เออเอออืม
คือแบบ เฮ้ย พี่เคยเจอไหม
อ๋อเออเออ
พี่ไม่เคยเจอว่ะ
อ่ะ
เออแบบ
แสดงว่าเราโชคดี
ครับที่มาก่อน
<laughs> เออ เอออันนี้เอออันนี้ก็
เอออันเนี้ยน่ากลัว
มันเหมือนกับว่าเราไปแปลกที่แปลกทางแล้วก็ ไปเจอแล้วเหมือนกับ นะอย่างหนึ่ง
อืม